36 ชิ้น <laughs> อันนี้คือผมปั๊มแค่รอบเดียวนะ เดี๋ยวผมปั๊มให้ดูอีกสักรอบหนึ่งโอเค มา เรียบร้อยครับ ปั๊มไม่จำกัด
M
มาทุกคนจะครบ 50 อันแล้ว เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ ว่าจะได้คิสนิก หมาดำหรือเปล่าเนี่ยหมาด้านมืด มืดมากแบบน่ากลัว กับหมาสายขาว ว่าใครจะตึงกว่ากัน และผมจะได้ไหม คือหมาสายดำเนี่ยหาอย่างง่ายเลย <laughs> เนี่ยผมปั๊มแบบนี้เนี่ยแค่ 3-4 รอบก็น่าจะได้นะผมมั่นใจเลยนะส่วนหมาสายขาวนี่คือ 0.08% <laughs> ไม่สมดุลเลยฮะ ชอบความไม่สมดุลนี้นะ ได้เปรียบดีแต่เดี๋ยวสักพักก็เขาก็จะแก้แน่นอนนะทุกคนเขาแก้แน่นอนทุกคนเพราะฉะนั้นรีบครับตอนนี้รีบแบบ เร่งมือ หน่อยครับเลยอันจนกว่าผมจะได้ของครบอ่ะคืนนี้ก็คงจะไม่นอนนะทุกคนเรียบครับ50 crate นะครับคิซุเนะภายใน20นาทีนะครับ20นาทีผมได้นี้มา50กล่อง100กล่องจะการันตีนะครับได้หมาป่า1ตัว40นาทีหรือประมาณ2ชั่วโมงอ่ะผมได้หมาป่า3ตัวแน่นอน <laughs> มาทุกคนเรามาเพิ่มดวงด้วยวิธีไหนดี วิธีไม่ต้องมีครับวิธีไม่ต้องมี ตัวแรกนะครับเป็นน้องแมวน้องแมวนี่คือเป็นสัตว์เลี้ยงจริงด้วยครับทุกคนเดี๋ยวไว้ไปดูในคลิปเลยดีกว่าไหม เนาะ อันนี้ก็เป็นน้องแมวน้องแมวเหมือนเดิมครับ โอเคโอ้เมื่อกี้คิซุเนะ มาแล้ว <gasps> โหยเกือบได้ Prismatic เลยนะ โอ้โห Prismatic เลยนะ50อัน50อัน โอ้ดีเซนครับดีเซนยังไม่เอายังไม่เอา ไม่เอาไม่เอา โอ้คูดามะครับมา slow หน่อย slow หน่อย slow หน่อยครับผมไม่ต้องเติม Robux นะเนี่ย <laughs> คือถ้าเป็น Robux นี่โดนไปแล้วนะครับประมาณ10,000 Robux โอ้ขอบคุณมากที่ไม่ต้องเติมเยอะโอ้แต่ว่ากระตุกมากเลยนะทุกคนอาจจะต้องรีนะครับรีเครื่อง คิซุเนะจะมาหรือไม่ นี่โคดามะนะครับอัตราการออกเขาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่บ้างนะ ก็คือแป๊บนึงนะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ 14% 1% โอเค
นัชนองโดเนทมา 250 บาท
โอ้เดี๋ยวนะสนอม
พวกทีเร็กสไปโนตัวฟาร์ม EXP ผม rainbow หมดแล้วเลยอยากขอตัวแนะนำ
โอ้โห งั้นรัชนอมไปเอา 2,000 บาทไปซื้อแมวมูลเวล100ทั้งหมด8ตัวถ้าสมมุติไม่มีเวล100เก็บ rainbow กับเก็บ golden ให้เรียบ 2,000 บาทน่าจะพอนะครับน่าจะพอแล้วก็มาปั๊มแบบพี่นี่แหละแล้วก็เอาไปขายต่อซะ <laughs> รับรองว่าหมาป่าตัวหนึ่งเนี่ยงบ1,000 บาทนะครับขายต่อได้ 1,000 บาทแน่ๆนะครับทุกคนขาย 2-3 ตัวก็คืนทุนเรียบร้อยแล้วเราก็เอาแมวนั้นไปปั๊มต่อเรื่อยๆต้องรีบทำหน่อยนะเพราะว่าโดนแก้ตอนไหนก็ได้นะครับ โอเคหมดไปแล้ว10กว่ากล่องอ๋อไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย แต่ว่าตามไม่ยากเลยครับทุกคนไม่ใช่ 0.01 ด้วยนะ 1% เนี่ยนะวัด <laughs> อัตราแบบ เนี่ยโอ้ยนิดเดียว เนี่ยไม่ยากเลยนะไม่ยากเลยต้องใช้คำว่าไม่ยากเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยโผล่มาบ่อยมากนะเป็น Prismatic แท้ๆ หายากกว่า DY อีกโอ้โห <laughs> ไอหาง่ายกว่า DY อีกมาได้อีกนิดเดียว นิดเดียว มา อันนี้ยังไม่มีปาดไม่มีปาดเนี่ย <laughs> รอปาด ปาดหน้าเค้ก กระตุกนี่ใช้ความกระตุกให้เป็นประโยชน์เนี่ยเพิ่งอัปเดตมาก็เป็นงี้เลย ยังเหลือเยอะนะทุกคนอันนี้หมดก็สามารถฟาร์มต่อได้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาเล็กน้อยนะใช้เวลาเกือบหลับกันเลยทีเดียวนะครับก็โอเคไฟล์นะครับ เดเซนตอนนี้เราขาดอะไรบ้างแป๊บนึงนะขาดแค่2อันนะครับที่เป็นดอกไม้กับเจ้าหมา 1% ดอกไม้นี่ยังไม่เคยเห็นปาดมาเลยนะ <laughs> แสดงว่าก็ยากนะครับใช้เล่นเลย นะฮะ น่าโหยน้องแมวแมวแมวเหมีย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 วเลยอันต่อไปโอ้ยน้องเหมียวเหมียวเลยน้องเหมียวเหมียวเลยอ่ะ จุ่ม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  น้องเหมียวเหมียวไม่เอาเหมียวเหมียวได้ไหมอ่ะขอไม่เอาแบบพืชด้วยอ่ะขอ 1% Prismatic เมื่อกี้แป๊บๆโอ้ย <laughs> นิดเดียวนิดเดียว ฮู้ ฮู้มา เฮ้ยเมื่อกี้ เป็นผลไม้ Prismatic ด้วย โอ้โห โอ้โหไม่ใช่ DY ครับทุกคนไม่ใช่ DY นะคือนี้มันเป็นกล่องที่บ้าที่สุดที่ผมเคยเห็นนะ Legendary กระโดดมา Prismatic ทุกคน <laughs> คุณเจนเดลเขาทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ผมว่าคุณเจนเดลเขาทำอะไรผิดพลาดครับมันควรจะเป็นแค่ระดับ DY นะ ไอ้นี่ <laughs> เหมือนเอามาแจกเลยอะเหมือนแจก Prismatic เลยครับอันนี้แต่ว่าดูซิว่าผมจะได้ไหม ถึงแม้จะแจกหรือจะอะไรถ้าดวงไม่ดีก็ไม่ได้นะครับ ใช้ย่อยไปนะครับ ดีเซนครับดีเซนมีคนบอกเปลี่ยนสูตรในห้องผมเปลี่ยนสูตรนะน้องมา ปลาดุกนำโชคปลาดุกนำโชคโอ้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  โอ้ถูปลาดุกหน่อยถูขวาโอ้ไปขวาไม่ค่อยได้คีย์บอร์ดพัง ขวาซ้ายขวาซ้าย มา มาแล้ว ปลาดุกนำโชคเกือบได้ ปลาดุกมาอีก ปลาดุก โอ้ปลาดุก ต้องถูต้องถูต้องถูก่อนต้องถูอ๋อสองตัวสองตัวสองตัว ขอให้ลูกชายนะครับได้ Prismatic 1ตัวนะครับเพื่อ Prismatic ความกระตุกนี้บอกไว้เลยว่าหลุด rate จะจัด โอ้ <laughs> หลุด rate กี่โมงปลาดุกนำโชคน้องส้มกับน้องขาวครับบักส้มบักขาว เราอยู่ด้วยกันสามประสาน อาจจะครั้งแรกจะไม่ได้นะครับอย่าให้มีรอบที่สองนะ บักส้มบักขาวปลาดุก โอเค รอบที่สามนี่ไม่ควรละ อย่างน้อยก็ยังไม่ได้เกิน4รอบนะ <laughs> แต่ถ้าไอ้พูดง่ายๆคือรอบที่5เนี่ยไม่ควรจะเป็นแบบนี้อีกแล้วเนี่ยเข้าใจใช่ไหม ปลาดุกฟังอยู่ใช่ไหมเนี่ย <gasps> ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ปลาดุก ฟัง ปลาดุกไม่ฟังเลยไงปลาดุกแค่2ตัวนะมีบักส้มบักขาวแล้วคุยกันว่าเราจะทำไงกับดวงครั้งนี้อ๋อบักขาวบอกว่าเปิดทีเผลอไงเป็นไง เฮ้ยมาแบบหวานๆนะครับรอบนี้ <laughs> Uncommon <laughs> เฮ้ยหวานกี่โมงผมว่าต้องมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดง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 โอ้โห โอ้ <laughs> เฉียดซ้ายเฉียดขวาเฉียดซ้ายเฉียดขวานี่ถ้าอยู่ในกลางท้องถนนนี่คือเขาเรียกเปิดกระจกด่าเรียบร้อยนะมาปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้ <laughs> โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวจริงๆทุกคน ฮึบฮึบกระตุกเล็กน้อยแบบนี้โอ้ยปาดขวาปาดซ้ายปาดซ้ายปาดขวาบอกเลยว่านี่ถ้าไม่ใช่ผมนี่คือไอ้รถข้างๆตูดต่อยแล้วเมื่อกี้ <laughs> มาปาดหน้ารถเขา อันสุดท้ายอ่ะ <laughs> มึงแงมึงแงเอ้าสุดท้ายครับ skip ไปไม่ได้เอาอะไรไปฟาร์มต่อฟาร์มต่อไม่จำกัดไม่จำกัด โอเคทุกคน100แพ็คครับกลายเป็น150แพ็คปลาดุกนำโชคมาผมจะอยู่ตรงสามเหลี่ยมระหว่างกลางกระตุกเล็กน้อยนะครับเพื่อดวงชิ้นนี้ผมบอกเลยว่าสามดุกครับอันนี้ <laughs> สูตร3ดุกกับ1หมาใหญ่สูตร3ดุก1หมาใหญ่เฮ้ย แลกเอาหางมาปัดเดี๋ยวนี้ เราจะเปิดภายใน3 2 1จะเปิดจนกว่าจะหมดเลยนะทุกคนไม่เปลี่ยนมุมเพราะว่าผมมั่นใจในสูตรปลาดุก3หมาใหญ่ โอเคปลาดุกไปไหนก็ไป <laughs> เราเล่นเราเล่นมา100ชิ้นกับปลาดุก3ดุก1หมาใหญ่3ดุก1หมาใหญ่มา จะมาไหมจงเจริญจงเจริญจงเจริญทุกคนขอบคุณมากขอให้พระเจ้าอวยพร ดุก3ปลาใหญ่ create นี้ที่ผมฟาร์มมาชั่วโมงหนึ่ง <laughs> 150 create จะมาสักตัวไหม เจ้าคิดสุเนะมืดโอ้นี่เป็นวันปกติทุกคนไม่ใช่ corrupt นะครับ เห็นไหมทุกคนในนี้ก็คือเป็นชานควานะครับ เป็นไงชานควาครับรับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะจะต่างกัน เนาะซึ่งตอนนี้3ดุกกับปลาใหญ่3ดุก โอ้ยังไม่มาทุกคน มาจงเจริญจงเจริญอันนี้คือ50แพ็คก่อนโอ้ยนิดเดียว <laughs> ปาดหน้าปาดหลังอีกแล้ว3ดุก3ดุกกับ1ปลาใหญ่เฮ้ยไม่ใช่3ดุกกับหมาใหญ่1ตัว อามิตาพุทธ <laughs> มีคนบอกอามิตาพุทธเพราะว่าต้องคุมธีมญี่ปุ่นอาริกาไม่ใช่อาริกาโตอามิตาพุทธ ไม่เสียแรงเปล่า นี่สินะพลังแห่งสามดุกกับหนึ่งหมาใหญ่ <laughs> พลังสามดุกหนึ่งหมาใหญ่ ผมขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับผมขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่มันเป็นเพราะว่าทุกคนนะครับมาช่วยเหลือผมในวันนี้ มันเป็นเพราะว่าทุกคนอะไรทุกคนนะครับนี่คือมันคือซีดของทุกคนทุกคนจริงๆ เดี๋ยวผมหักครึ่งให้3คนนี้นะ ให้ <laughs> เป็น4ส่วนแล้วเดี๋ยวแบ่งกันไปกันต่อ หมาดำ1% อีกตัวเดียวมา <laughs> ไม่หมาดำผมไม่เลิกผมบอกเลยว่าผมเมื่อกี้หมาดำเมื่อกี้หมาดำ <laughs> ไม่หมาดำผมไม่เลิกผมมีอนิเมะให้ผมดูรอผมอยู่และหมาดำคือสิ่งที่จะปลดล็อกผมให้ผมไปนอนนะครับนอนดูอนิเมะสบายๆเอนหลังแบบพัก15 แพ็ค15 create ฟังนี่คือพลังสามดุกกับหนึ่งไม้ <laughs> What What อะไรดิ มันคืออะไร มันคืออะไร50แพ็คแรกมาทำไม What อะไรเนี่ย50แพ็คแรกทำไมไม่มาไอ้นี้โอ้ ทุกคนไอ้นี่คือพลังสามดุกกับหนึ่งหมาใหญ่ไงโอ้ my god ว้ายเรื่องนี้ผมว่าผมต้องทักไปหานาซาเดี๋ยวเห็นไหมยังมีคนบอกเลยว่าเรียนมาจากอาจารย์พิชิฟูเนี่ยอันนี้น่าจะดูกังฟูแพนด้ามานั่น <laughs> ผมไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้พระเจ้าผมรู้แล้วว่าทำไมเราไม่เคยเจอเอเลี่ยนทุกคน คุณเคยเห็นนาซาเวลาบินไปอวกาศเนี่ยเคยพกปลาดุก3ตัวไหมไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ calling นะครับ to NASA เนี่ยแล้วก็tell him ว่า คุณต้องเอาปลาดุกนะต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยนะ Hello NASA Hello NASA you forget a ปลาดุก right Yeah you must got my ปลาดุก three ปลาดุก to your จรวดนะ right now นะ แบบเนี้ยแล้วคุณจะเจอเอเลี่ยนทีทุกคนเชื่อป่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ครั้งนี้บอกเลยว่านี่คือความสำเร็จของทุกๆคนนะครับไม่ใช่ผมเลยนี่คือความสำเร็จของทุกคนที่ นั่งดูผมอยู่โอ้พระเจ้านี่มันเจอเทคนิคลับโอ้ my god วงการโลกนี้สะเทือน บอกเลยว่าสะเทือนผมว่าเดี๋ยวผม calling to NASA ไม่รู้เขาจะรับผมหรือเปล่านะโอเคเก่งมากเก่งมาก เห็นไหมคนนี้ยังบอกเลยว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับมาซื้อปลาดุกนะครับ ถ้าจะทำงานจริง200 บาทนะครับปลาดุกโลนึงเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อนี่ผมว่าไปทำงาน <laughs> ก่อนขายรถไปทำงานก่อนเลย85 ฟองอีก85เขียดเราจะเก็บให้เรียบอีก85อันจะมาหรือเปล่า <laughs> ไปต่อ จะมาอีกอันนี้ผมบอกเลยว่าพลังสามดุกนี่ของจริงแล้วนะ โห15 ฟองได้2 อันรวดบ้าไปเลย <laughs> เฮ้ยทุกคนมันบ้าจริงนะเมื่อกี้ มันผมทำได้ นี่สินะมันคือพลังของสามดุกหนึ่งหมาใหญ่ บวกแถมกระปะมาอะไร <laughs> กระปะอะไรเนี่ย happy เนี่ยโอ้สูตรนี้มันบ้าเกินไปครับทุกคนเห็นไหม มันบ้าเกินไปแล้วจริงถึงกับกดผิดไปปิดไมค์เลยครับเมื่อกี้แป๊บนึงนะเช็คไมค์ก่อน <laughs> กดผิดเลยฮัลโหล test โอเคโอเค36 36ถ้าหมาป่ามาอีกตัวผมจะเอาแจก คุณรู้ไหมว่าคำพูดเมื่อกี้เนี่ยมันหมายความ เกือบนะ <laughs> คุณรู้ไหมว่าคำพูดเมื่อกี้มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าผมเนี่ยจะบัฟดวงขึ้นไปอีก 300% นะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำความดีถ้าผมได้อีกตัวหนึ่งผมจะไปแจก เกือบได้ <laughs> เฉียด2รอบติดเนี่ยไหมทุกคนแล้วความดีเริ่มทวีคูณบวกกับสูตร3ดุก1หมาใหญ่นะครับ เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าเนี่ยมันจะยิ่งทวีคูณทวีคูณขึ้นไปหลายเท่าตัวนะครับเพราะเราเนี่ยมีจิตใจที่เป็นบุญนะครับจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บวกกับสูตรนะครับสูตร3ดุก1หมาใหญ่อันนี้สำคัญนะครับคุณต้องท่องเอาไว้นะเวลาคุณจะทำอะไร3ดุก1หมาใหญ่3ดุก1หมาใหญ่3จบนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวผมเป็น example ให้ดูนะครับ3ดุก1หมาใหญ่3ดุก1หมาใหญ่3ดุก1หมาใหญ่ จะมีกระตุกเล็กน้อยแล้วก็มีเสียงแมวของผมมาและรอบแรกเนี่ยจะยังไม่ได้มันจะหลังจากนี้จะได้หลังจากนี้ประมาณ10รอบนะครับทุกคนอันนี้รอบที่1นะ รอบที่2นะครับ4ครับ5ครับ6ครับนะครับ8ครับโอเคอีก2รอบปุ๊บได้เลยเรียบร้อย และรอบสุดท้ายทุกคนรอบนี้เนี่ยทุกคนห้ามคลิกนะครับต้องห้ามคลิกต้องปล่อยตามอันนี้ไปนะครับ ผมน่าจะทำอะไรผิดพลาดเมื่อกี้เราต้องพูดใหม่นะครับห้ามกวนต้องพูดแบบจบๆไปนะครับ3ดุก1หมาใหญ่3ดุก1หมาใหญ่สดุกหนึ่งได้ใหญ่ อันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมพูดไม่ชัด <laughs> อะไรเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรพูดไม่ชัดก็ได้นะครับอันนี้1อ่ะรอบที่2รอบที่4จะได้แน่นอนนะครับรอบที่3เห็นไหมเกือบแล้วมันจะเฉียดเฉียดแบบนี้แหละทุกคนรอบที่4อ่ะรอบที่5รอบที่5โอเค รอบอีก4รอบปุ๊บได้เลยนะครับ Prismatic 8และรอบสุดท้ายทุกคน ห้ามกดคลิกแรงสิ้นนะครับสูตรนี้ โอ้ยเกือบได้จริง <laughs> รอบนี้ของจริงนะครับพ่อแม่เราเนี่ยพูดได้ครบนะครับพูดชัดฉะฉาน ปั๊บ อันนี้จะต้องปล่อยแล้วก็เดี๋ยวต้องปล่อยอีกรอบหนึ่ง โอเคแล้วก็อันสุดท้ายไปครับ ครบ <laughs> ครบ ทุกคนดูแบบความหวานเจี๊ยบโอ้ยหวานเจี๊ยบมาก โอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย นี่ไม่ใช่สวนเราเฮ้ย เฮ้ยผิดสวนอีกแล้วน้องหมาดำนะครับนี่คือ Corrupted นะครับคิสเนะนั่นเองคิสเนะด้าน dark เขาบอกว่าเจ้าคิสเนะเนี่ยเขาจะมี mutation ใหม่นะครับ Curse Energy as 9 different Fush จะปล่อยพลังคำสาปออกมานะครับ9 different Fush เรียกได้ว่าจะทำให้เป็น mutation กลายเป็น corrupt จักระนะครับแล้วก็มีโอกาสน้อยมากเลยนะครับที่จะเป็น corrupt Foxfire จักระแทนนะครับโอเคไลฟ์นี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทั้ง3คนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาโคนารินะครับหรือว่าน้อง มุยลาจิก KNRTN -2 แล้วก็จบท้ายด้วยทุกคนดูออโรรากับหมา Prismatic ที่ดวงดีที่สุดมากๆนะครับส่วนเรื่อง seed เนี่ยเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเอาเจอใหม่คลิปหน้านะครับหมานี้ก็ประมาณนี้ส่วนสัตว์เลี้ยงต่างๆเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกไปนะครับผมโอเค seed ก็ค่อยว่ากัน see you ครับโอ้ยค้างก่อนไปแล้วก็จบด้วยความสวยครับนี่ดูแก๊งดูแก๊งดูแก๊ง <laughs> แก๊งปลาดุกโอเค see you ครับ